เปิดความสัมพันธ์นอกจอ ป้อง-เพิร์ธหลังแสดงละครด้วยกันสำหรับนักแสดงสาวเพิร์ธวีริณฐ์ศราที่รับบทเป็นลลิตา เมียน้อยหน้าใสของพักที่รับบทโดยป้องณวัฒน์ในละครเรื่อง VIP รักซ่อนชู้ ตีบทแตกกระจายเลยค่ะ ยิ่งซีนอารมณ์ด้วยแล้วบอกเลยว่าที่สุด แต่ว่าเห็นว่าในจอแอบแซบเป็นชู้กันแบบนี้ แต่ว่านอกจอนั้นคนละเรื่องกันเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดเพิร์ธมาร่วมพูดคุยในรายการรอบวันของช่องวัน 31 แล้วเผยถึงความสัมพันธ์นอกจอกับป้อง ซึ่งความจริงแล้วนั้นจะต้องเรียกว่าคุณลุงกับหลานสาวถึงจะถูกค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วป้องนั้นเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกับแม่ของเพิร์ธตั้งแต่สมัยที่เพิร์ธยังเป็นเด็กๆ โดยตอนเด็กๆนั้นเพิร์ธก็ได้เจอกับป้องมาแล้ว เรียกว่าเห็นหน้ากันตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยก็ว่าได้ อย่างล่าสุดใน IG ของแม่เพิร์ธที่โพสต์ฉากเลิฟซีนลูกสาวก็ยังมีป้องเข้ามาคอมเมนต์ว่า เห็นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ ฮ่าฮ่าฮ่าจากนั้นคุณแม่ก็เข้ามาตอบกลับว่า ตัวดำๆฟันเหยินๆ บอกเลยค่ะว่าน้อยคนที่จะรู้ งานนี้ทำเอาหลายคนอึ้งไปตามๆกันเลย